สวัสดีค่ะ เอ๊ะ ทำไมมีอะไรเขียวๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ใบบัวนะคะ มันคือฟักทองนั่นเองค่ะ โอ้โห เต็มแปลงสวนเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ปลูกแค่ 6-7 ต้นนะคะ ดูนะคะ สุดยอด โอ้โห นี่คือฟักทองญี่ปุ่นนะคะ เรามาดูกันว่าลูกเขาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้แค่ยอดนะคะ ยอดแบบ โอ้โห อวบอ่อนๆนี่ อันนี้ลูกกำลังออกเยอะแยะเลยนะคะ ดูจากข้างล่างนะคะ โอ้ นี่ไงคะ นี่ ว้าว โอ้ มีลูกใหญ่ๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ โอ้โห มีกี่ลูกนะ ดูนะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย นู่น ตรงนู้นก็มีนะคะ พอเขาได้ที่เนี่ย พอเขาเก็บได้นะคะ ฟักทองญี่ปุ่นจะต้องใบเหลือง แล้วก็เราจะมองเห็นลูก แสดงว่าเราเก็บกินได้แล้วนะคะ ถ้าใบเยอะๆอย่างนี้นะคะ แสดงว่ายังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังเล็กๆนะคะ แต่ถ้าใครแบบมีเยอะ เอาฟักทองอ่อนๆไปแกงก็ได้ แต่ว่าเสียดายนะคะ ฟักทองที่ญี่ปุ่นแพงมาก แค่แบบว่าชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆอ่ะ100 กว่าแล้วค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะคะ ยังอยู่ในสวนค่ะ ตอนนี้ก็ Arisa กำลังเอาใบพริกออกนะคะ ก็เผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปสั้นนะคะ จะให้มาดูคลิปยาวนะคะ เนี่ยมันใบมันเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมีต้นเยอะมากๆ แล้วปลูกแค่ต้นเดียวแล้วใบเยอะอย่างนี้ทำยังไง แล้วก็ถ้าเราอยากให้พริกเรานะคะ ดกๆนะคะ เก็บได้เยอะๆนะคะ ทำตามนี้นะคะ นี่เราจะต้องคอยเอาหญ้าตรงโคนออก ไม่งั้นเขาจะมีเพลี้ย มีแมลง มีหนอนนะคะ เกิดเชื้อราต่างๆนะคะ มีแต่เชื้อโรคนะคะ <laughs> มันไม่ดีกับผักนะคะ เพราะฉะนั้นนี่จริงๆก็ใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่าต้องถือโทรศัพท์ ก็เลยเอาถุงมือออก ให้เพื่อนๆค่อยๆนะคะ เอาใบข้างล่างเนี่ยค่ะออกนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ ไม่งั้นจะหักมันหักง่ายมากเลย นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาใบเขาออกนะคะ ช่วงข้างล่างข้างล่างเนี่ย ออกให้หมดเลย แล้วอันไหนที่มันมี2อันนะคะ เนี่ยอันนี้มันหน่อออกมานะคะ นี่เราไม่เอานะ หักทิ้งไปเลยค่ะ ให้เหลือต้นเดียว ไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะคะ นี่ เอาใบใหญ่ๆเนี่ยออกนะคะ เนี่ย เอาออกไปเลยค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนที่เราปลูกเรามัดเขาไว้เนาะ มือจะดำมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันแดดร้อนนะคะ ออกแดดแค่ชั่วโมงเดียวก็ดำแล้วนะคะ นี่ แล้วเราก็จะย้ายเนี่ยค่ะ ย้ายมาเรื่อยๆจนเขาจนถึงสูงประมาณนี้นะคะ ย้ายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใบข้างล่างเนี่ยคอยเอาออกเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเขาออกลูกออกผลแล้วพริกจะดกมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเรามีใบมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างเยอะ มันจะดูดสารอาหารนะคะ มันไม่ถึงข้างบน พอมันไม่ถึงข้างบนปุ๊บ มันจะไม่มีผลผลิตที่ดีให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาใบข้างล่างเนี่ยอย่างเงี้ยเอาออกให้หมดเลยนะคะ นี่เยอะแยะเลยค่ะ งาน เรื่องหญ้านี่ก็เต็มเลยนะคะ ไม่มีเวลานะทำแต่งานนะคะ Arisa ก็ไม่ใช่ว่าแค่อยู่บ้านทำสวนอย่างเดียวนี่บ้านแล้วนะคะ ไม่ใช่อยู่บ้านทำสวนดูหญ้านะคะหญ้าเต็มเลย ไม่มีปูเลยนะคะ มีแต่หญ้า <laughs> ไม่คนละหญ้านะคะ มีแต่ต้นหญ้านะคะ เต็มเลยนะคะ นี่อันนี้ Arisa ก็เอาออกแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็มัดขึ้นไปให้ถึงข้อตรงนี้นะคะ เพราะว่าลมญี่ปุ่นนะคะ มันแรงมากนะคะ ลมที่ญี่ปุ่นเนี่ยแรงจริง แล้วก็มีลมทั้งปีนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องมัดเขาแบบประมาณนี้ แล้วก็พอเขาโตหน่อย เราจะต้องเอาไม้มาคาบ ทำ เหมือนที่พิงให้เขานะคะ ซ้ายขวา เพราะว่ามันดกมากๆนะคะ ถ้าใครที่ตามจากปีที่แล้วที่ Arisa เก็บพริก ถ้าใครไม่เห็นนะคะ ใครคิดว่าเอ๊ะ Arisa ปลูกพริกดกขนาดไหนถึงมาสอนเพื่อนๆมาบอกว่าให้เราทำตามเนี่ยนะคะ ไปดูเลยค่ะ ไปดูคลิปปีที่แล้วนะคะ ก็ ดกมากๆ เก็บต้นหนึ่งเนี้ยได้เยอะมากๆเลยนะคะ เก็บไม่ไหวไม่ไหวนะคะ การดูแลอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ต้องพ่นยาไม่ฉีดยาไม่อะไร แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยไม่ใส่เลย เพราะว่าครั้งแรกที่เราทำพรวนดินเนี่ยในเนี้ยมีสารอาหารนะคะ เพียงพอสำหรับจนเก็บผลผลิตนะคะ ไม่พ่นยาไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าตอนที่เราทำดินเนี่ย เราใส่ขี้วัวใส่แกลบใส่สารอาหารใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆต้องเอาออกนะคะ อย่าไว้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือนะคะ หรือว่าต้นพริกนะคะ เราจะต้องเอาเขาออก เพราะเราอยากจะกินลูกเขานะคะ ให้ถ้ามีใบเยอะลูกก็จะไม่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องเด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดเขาออกไปเลยไม่ต้องเสียดาย เพราะว่า ครั้นี้เขายังไม่โตพอที่จะให้เราเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา ใบ เนี่ยใบข้างล่างออกให้หมด แล้วพริกเราจะดกแล้วก็เผ็ดด้วยนะคะ ถ้าแสงนะคะ ถ้าสมมติว่าใบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แสงเขาไม่ถึงนะคะลำต้นหรือว่าไม่ถึงส่วนอื่นนะคะ มันก็จะทำให้เกิดเชื้อราเกิดเพลี้ยแมลงนะคะหนอนต่างๆ ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ คอยเอาออกนะคะ ถ้ามันบังต้นเยอะๆมันจะทำให้พริกเราเนี่ยปลูก เอ๊ะทุกคนสงสัยปลูกพริกในญี่ปุ่นมันไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แม้แต่ต่อให้จะเป็นสายพันธุ์ที่เป็นของมาจากบ้านเราหรือว่านี้ อันนี้ก็ซื้อต้นกล้ามา อันนี้เป็น super hot นะคะ เพราะว่า Arisa อุดหนุนพี่เขาตั้งแต่ Arisa เริ่มทำสวนเนาะ จริงๆเราก็สามารถเอาจาก เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เราปลูกปีนี้เก็บพริกแห้งแล้วก็เพาะเมล็ดพันธุ์ได้ต่อ แต่ว่า ด้วยที่ว่า Arisa คิดว่า Arisa อุดหนุนพี่เขาตั้งแต่แรกแล้วก็ เรามาอยู่ที่นี่แม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราทำอะไรเองหมดเลย เพื่อนเราก็จะไม่มีรายได้ ทุกปี Arisa ก็จะต้องซื้อจากพี่เขานะคะ ปีหนึ่งก็บางทีแล้วแต่ความสะดวกนะ ปีนี้ก็เอา 50 ต้นนะคะ ก็ปลูก 50 ต้นนะคะ เป็น Super Hot เพราะว่า Arisa ชอบกินนะคะ Super Hot เนี่ยมันจะหอม เอามาใส่ยำนะคะ มาทำยำ มาทำผัดอะไรเงี้ย มันหอมแล้วสีมันสวย แต่ถ้าใครที่ชอบเผ็ดจัดๆเนี่ย ต้องใช้เป็นพริกจินดาเนาะ มันเผ็ดมาก พริกที่เป็นดั้งเดิมที่ Arisa ปลูกเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเอาใบเขาออกนะคะ เนี่ย เอาออกไปเลยนะคะ ก็ถือกล้องข้างหนึ่งเนาะ มันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเลื่อนอันนี้ขึ้นมา เอาใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องค่อยๆหักนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหัก ใบใหญ่ๆเอาออกไปเลยนะคะ อันเล็กๆข้างล่างนี่ก็เอาออกไปเลยค่ะ นี่นะคะ เอาไว้แต่ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาโล่งๆ ให้แสงนะคะ โดนตรงโคลน แล้วก็ถ้ามันแข็งๆเนี่ย เราก็สามารถบี้ดินช่วยเขานะคะ ให้เขามีได้หายใจเนาะ อย่างเงี้ยนะคะ พริกอันนี้ปลูกง่าย ไม่ค่อยมีแมลง ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ เนาะ อันนี้คือความรู้ที่แบบว่าใครที่ปลูกพริกนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ก็ต้องเอาใบออก ถ้าไว้อย่างนี้ มันจะไม่ค่อยดก แล้วมันจะเกิดแมลงหนอนเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็วกมากันที่ฟักทองต่อ โอ้โห ยาวมาถึงนี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เท้าเนี่ย เห็นไหมคะ เท้านี่นะ เป็นหมูป่านะคะ ที่เขามาจากนู่นตรงเขาตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นน่ะไม่มีบ้านคน แต่ว่าตรงข้างบนน่ะมีนะคะ ก็คนแถวเนี้ย บ้านในป่าในเขาก็มีนะคะ นี่เห็นเท้าเขาไหมคะ กลางคืนเนี่ยเขาก็จะมาตรงนี้แหละค่ะ เขาจะมาหาผักกิน หาผลไม้เรากิน ไม่รู้ว่าเมลอนจะรอดหมูป่าไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ฟักทองนี่ก็ไม่รอดนะคะ บางทีก็มากิน <laughs> บางทีก็มา นี่อันนี้ โอ้โห ตรงเนี้ยมันเป็นไม้ที่เพื่อนๆ ตอนที่ Arisa ทำบ้านครั้งแรกเนาะ แล้วเราตัดไม้ อันนี้เป็นกิ่งไม้ใบไม้ เขาก็ใช้เครื่องมาบดเลยนะคะ บดละเอียดเราไว้ตรงเนี้ย แล้วมันดีมาก เห็นไหมคะ ฟักทอง โอ้โห อยากเด็ดใบไปแกงมากเลย โอ้โห ตรงนี้มีเยอะมากเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เพื่อนๆ สุดยอด นี่แม่ย่ายังไม่เดินมาถึงนะคะเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขออภัยค่ะ เสียงดังเลย ตื่นเต้นนะคะ ดู โอ้โห มีเป็น 10 ลูกนะคะ ตรงเนี้ย ดู ดูตรงนั้นดู ตรงนั้นมีไหม แสดงว่าดินตรงเนี้ยดีมากนะคะ เรามาดู คนข้างบ้านคงบอกว่า ลูกสะใภ้บ้านนี้คุยอยู่คนเดียวนะคะ นี่ โอ้โห แถวนี้มีเป็น 20 ลูกเลยค่ะ นู่นในนนก็มีนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย ปีนี้แล้วก็อิ่มหนำสำราญค่ะ กินฟักทองได้เต็มที่ โอ้โห งั้นแสดงว่าปลูกตรงนี้มันดี แต่ทุกปีเราจะปลูกที่เดิมไม่ได้นะคะ ปลูกที่เก่าที่เดิมไม่ได้ เพราะว่าเหมือนมันดูดสารอาหารนะคะ ดูนี่ โอ้โห พุ่มใหญ่ๆ นี่ทุ่งนานะคะ แค่ตรงนี้ก็ โอ้โห 20 ลูกแล้วค่ะ แค่เนี้ย แค่ละแวกตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ 20 ลูกละ อ๋อ จะ 6 โมงแล้วว่าเพื่อนๆ พรุ่งนี้ต้องทำงานด้วยนะคะ พรุ่งนี้ Arisa ก็ทำงานค่ะ ทำงานทุกวันนะคะ ทำงานทุกวันเช้าด้วย 7 โมงครึ่งก็ออกไปแล้วนะคะ 7 โมงครึ่ง ตี 5ก็ตื่นทุกวันค่ะ เล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ว่าเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> ตี 5ก็ต้องตื่นมาทำข้าว ทำอาหารให้ลูกกับสามีกินนะคะ แล้วก็เตรียมของอุปกรณ์โรงเรียน กระเป๋าโรงเรียนนะคะ เตรียมน้ำดื่ม แต่ไม่ต้องทำข้าวกล่อง เพราะว่าลูกอยู่ป.2 แล้วนะคะ ไม่ต้องทำข้าวกล่องแล้ว ถ้าอยู่อนุบาลเนี่ยต้องทำข้าวกล่องทุกวันนะคะ แต่ว่าพอขึ้นโรงเรียนเนี่ย ญี่ปุ่นเขาจะมีอาหารกลางวันให้นะคะ เราก็ไม่ต้องเอาอาหารไป แล้วก็พอตอนบ่าย 3เนี่ย เขาก็เลิกเรียนแล้วเขาก็เดินไปตรงที่เขาเรียกว่าจีโดคลับนะคะ มันเป็นที่ฝากสำหรับพ่อแม่ที่ทำงานนะคะ ฝากต่อนะคะ ก็ 5 โมงกว่าๆ เกือบ 6 โมงก็ไปรับลูกเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็รีบทำกับข้าว เพราะว่าญี่ปุ่นนะคะ คุณครูก็จะบอกว่าต้องเอาลูกนอน 3 ทุ่มนะคะ กลับมาถึงก็ต้องให้ลูกทำการบ้านนะคะ มีการบ้านทุกวันนะคะ ก็ส่วนมากการบ้านที่นี่ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาคันจิ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ คันจิเนาะ คันจิ แล้วก็บ้านเราถ้าเป็นบ้านเราก็คงเขียนกอไก่นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็คงทำกอไก่ เขียนตัวอักษรต่างๆ แล้วก็เรียงคำศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเวลาก็ Arisa ก็เข้าสวนนะคะ ถ้ากลับมา ถ้าไม่ค่ำไม่มืดนะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน มันก็จะไม่ค่อยมืด Arisa ก็กลับมาเนี่ย หุงข้าวเสร็จก็ให้ลูกนั่งทำการบ้าน ก็วิ่งเข้าสวน อาจจะมารดน้ำ ถอนหญ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำสักครึ่งชั่วโมง 40 นาที หรือว่าบางทีก็ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็พาลูกกินข้าวตอนทุ่มครึ่ง แล้วก็กินข้าวเสร็จก็พาลูกนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็พาลูกเข้านอนเงี้ยค่ะ กิจวัตรประจำวันน่ะ ของ Arisa ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ก็อันนี้กะเพรายังไม่ได้ลงดินเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำแปลง ต้องทำแปลงกับตรงนี้ค่ะ แปลงกะเพรานะคะ ถักไปสัก 4 แปลงนะคะ ก็ขอให้พ่อสามีช่วย เพราะว่าไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืบหนึ่งแล้วค่ะ ใบกะเพรานะ ยังไม่มีเวลาปลูก เพราะว่า เสาร์อาทิตย์อะลมมันแรงแล้วก็ฝนตกดินเปียกก็ทำแปลงดินไม่ได้มันจะแข็งนะคะ อันนี้มันหน่อออกมาเราก็ถอนทิ้งเลยนะคะ เนี่ย หักก็ได้นะคะ หักทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะทำให้พริกของเราแข็งแรงเนาะ Arisa ก็ทำปลูกพริกนี่มาก็ เข้าปีที่4แล้วนะคะ ก็3ปีกว่าเนาะเข้าปีที่4แล้วที่ทำพริกเนี่ย ก็พอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ มีรถไถมาดังหน่อยนะคะ คุณลุงขับรถไวมากเลยอ่ะคุณลุงข้างบ้านอ่ะขับรถไถไวมากเลยนะคะ เขาขับรถเร็วมาก ลุงคนนี้นะคะเขามีที่เยอะมาก แต่ว่าคือรวยจริงๆอ่ะเป็นแบบเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของที่หลายที่นะคะ แล้วก็ กิจการเขาก็มีอ่ะคนแถวนี้ขยันมากเลยค่ะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเขาโคตรขยันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินนะเขารวยมากๆนะคะ คนที่เขาทำมีที่ดินทำสวนคนญี่ปุ่นนะคะเขารวยมากอ่ะเพราะว่าภาษีแต่ละปีก็เยอะเหมือนกันนะคะ เขามีที่ดินเยอะเยอะมาก บางคนก็เป็นเจ้าของคอนโดในเมืองอะไรเงี้ยนะคะหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ยังทำนาทำเองที่นี่เขาไม่จ้างนะคะ เราทำอะไรเราต้องทำเองยกเว้นโรงงานร้านค้าถึงจะมีลูกน้องถ้าทำสวนเนี่ยส่วนมากทำเองนะคะ ไม่ค่อยจ้างใครเพราะว่าค่าแรงมันแพงนะคะจ้างเขามาสมมติมาตัดหญ้าเนาะเหมือนคุณลุงข้างบ้านเขาป่วย เขาใช้แรงไม่ได้เพราะว่าเขาล้มวันนั้นหัวฟาดพื้นนะคะก็ต้องจ้างให้เขามาตัดหญ้าเพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ยห้ามให้มีหญ้าห้ามให้แบบถ้าเรามีสวนนะคะจะต้องคอยดูแล ต้องปลูกแล้วก็ต้องดูแลสวนนะคะปล่อยให้รกหรือว่าไม่ทำไม่ได้นะคะ มันเป็นกฎของที่นี่เนาะแล้วทีนี้เขาทำไม่ได้เขาก็ต้องจ้างคนอื่นมาทำนะคะเขามาทำแค่ 2-3 ชั่วโมงค่ะก็ประมาณ 7,000 บาทนะคะประมาณนี้นะคะ ประมาณ 7,000 บาท 8,000 ประมาณนี้ค่ะ Arisa ก็บอกเขานะเออคุณจ้างฉันไปทำก็ได้นะเผื่อเราจะได้รับจ็อบอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆงานเราก็เยอะแล้วนะ แต่คุณแม่ย่าไม่ให้ทำนะคะเพราะว่า ไม่อยากจะให้เรามีผลประโยชน์อะไรกับคนข้างบ้านหรือว่าคนในหมู่บ้านเดียวกันเพราะว่า ถึงเวลามีปัญหามากลัวเราจะทะเลาะกันนะคะแล้วก็มองหน้ากันไม่ติดเพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ให้ไปช่วยแล้วก็ไม่ให้ไปแบบไปรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีกับเราด้วยแล้วก็ ไว้หน้าพ่อแม่สามีด้วยนะคะว่าต้องไปรับเอาลูกสะใภ้นะคะไปทำมาหากินเยอะไม่ได้เนาะ ก็ต้องไว้หน้าเขาด้วยนะคะ นี่เราก็มัดเขาอย่างนี้นะคะ มันถ้าเขาต้นใหญ่ขึ้นเราจะต้องมาอันนี้นะคะ เราจะต้องมาขยายมือดำเลย ล้างออกอยู่ค่ะ เราจะต้องมาขยาย เพราะว่าอย่าให้เขารัด ถ้ารัดมากๆเขาจะหักนะคะ นี่เริ่มออกดอกแล้ว อันนี้มันไม่ดีเนาะ เราจะเด็ดเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็โตเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เอาใบออกนะ มันต้นแค่นี้ค่ะ แล้วมันก็ไม่ดก แล้วมีแต่ใบนะคะ มีแต่ใบ ลูกพริกไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์เพื่อนๆให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เผื่อใครที่เข้ามาฟัง ลองถ้าใครอยากปลูกผัก ถ้าเราปลูกมะเขือ ปลูกพริกนะคะ ให้เราหมั่นเอาใบเขาออก หรือว่าผักชนิดใดที่ใบเยอะๆจนปิดตรงนี้ค่ะ ตรงโคลนนะ ปิดเยอะๆอาจจะทำให้แมลงเยอะ เพราะฉะนั้นแม้แต่ผักกินใบเราจะต้องเอาใบเขาออกบ้าง บางส่วนเพื่อให้แสงเนี่ยเข้าถึงต้นนะคะ แล้วก็ตรงรากเนี่ย ก็จะเกิดทำให้เขาแข็งแรงนะคะ ทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็ ต้านทานต่อโรคได้ดีนั่นเองนะคะ นี่ก็ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ ทีนี้นะ ก็ตอนแรกที่เอาดินเลยอะตอนที่เราใส่ต้นลงไป เพื่อนๆถามว่า Arisa ใส่ผงอะไรเห็นอยู่ในช้อน ตอนที่ปลูกพริกถ้าใครดูอยู่นะคะ มันเป็นอันนี้นะคะ มันก็คือเคมีมันไม่ใส่ไม่ได้ ครั้งแรกอะในดินญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีหนอนขาวๆแล้วก็แมลงที่มันคอยกัด กินรากมันนะคะ เคยไม่ใส่แล้วมันไม่เหลือเลยนะคะ แม้แต่ต้นเดียวมันกินรากมันหมดเลยนะคะอะไรนะแมลงมันเหมือนหนอนนะคะ มันอยู่ในดินตัวใหญ่ๆนะคะ เราจะต้องใส่ลงไปแล้วก็ เพี้ยอันนั้นนะมันจะป้องกันเพี้ยด้วยนะคะ เชื้อรากับเพี้ยด้วยนะคะ นั่นแหละเราก็เลยต้องใส่ลงไปแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าพอใช้จนกว่าเก็บเกี่ยวอะสารเหล่านั้นมันก็สลายหายไปแล้วค่ะ นะคะ เนี่ยเราจะต้องคอยเอาหญ้าตรงโคลนออกไม่งั้นนะ มันจะมีหนอนเยอะมากแล้วเราอันเนี้ยการที่ไอ้สาใช้เนี่ยมันง่ายมันหมุนง่ายมันเลื่อนง่ายนะคะ เนี่ยอันนี้เอาออกไปเลยนะคะ เนี่ย พอเราเอาเขาออกนะพอเขาเจอแสงดีเขาจะโตไวมากๆเลยค่ะ เก็บเกี่ยวได้ไวมากๆ นี่ก็โม้ไปได้17นาทีแล้วนะคะก็จะคลิปจะยาวเกินไปกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ก็รอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ นี่ค่ะช่องนี้ก็หลากหลายสไตล์นะคะกินเที่ยวนะคะ ส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปทำสวนนะคะไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่หรอกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝาก FC เป็นกำลังใจให้ Arisa ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจได้แล้วก็ข้อสงสัยอะไรนะคะในการปลูกพริกการเก็บเกี่ยวหรือว่าการทำพริกก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ ก็เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันหรือว่าใครมี ประสบการณ์ดีๆในการปลูกพริก ที่ดีนะคะก็มาแชร์พิมพ์มาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังได้นะคะหรือว่า แต่ว่าดินเนี่ยดินนะคะ ดินแล้วก็อากาศของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ มันก็เลยบางขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันไปนิดนึงเนาะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ พบเจอกันใหม่นะคะ ไว้มาดู การเติบโตของต้นพริกต่อไปนะคะ เพื่อนๆจนถึงเก็บเกี่ยวเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ